สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ฟังดูก่อนแล้วคิดตามนะว่าคนมีองค์มีจริงหรือเปล่านะ หลายคน ตั้งคำถามขึ้นในใจ ว่าการมีองค์เนี่ยมันมีจริงไหมหรือมันหลอกลวงได้แต่หลอกลวงคนไปวันๆนะ หรือว่าการมีองค์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ลึกลับ ลึกลับซับซ้อนนะเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจ นะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยผมถึงอยากจะทำไงว่า ตอนเนี้ยว่า อยากให้คิดตามนะว่า เรื่องคนมีองค์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจง่ายๆและหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจง่ายๆสอง มันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นแต่ถ้ามองเห็นได้ไหมเราเห็นรูปปั้นเราก็รู้ว่าอ๋อองค์เทพองค์นี้มีตัวตนเพราะรูปปั้นเพราะรู้ว่าจากรูปปั้นว่ารูปปั้นมีนะแต่ว่าการที่เราจะบอกว่ามีหรือไม่มีจริงนั้นน่ะ อยู่ที่ใจครับใจเราสัมผัสได้ไหมใจเรามีความชอบไหมใจเรามีความรักไหมนะ หรือใจเราเนี่ยมีความผูกพันไหมถ้าใจเรามีความผูกพันเนี่ย อะไรมันก็ทำได้หมดนะครับอะไรก็เชื่อนะแต่ก่อนจะเชื่อนั้นเราต้องเชื่ออย่างมีปัญญามีสตินะว่าเชื่อแล้วเนี่ย ไม่โดนหลอกลวงนะเป็นเรื่องจริงนะทุกประการเนี่ยมันก็ดีถามว่า ความมนุษย์เราจะเข้าใจเรื่ององค์เทพเนี่ย ต้องใช้เวลาเรียนรู้นะหลายปีในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าต้องเดินทางทางจิตต้องไปบำเพ็ญบารมีต้องสร้างบารมีถึงจะกลายเป็นนักบวชพอกลายเป็นนักบวชเสร็จ ก็จะถูกการทดสอบจิตใจนะก็เหมือนกับการมีองค์เนี่ยแหละมันเป็นการถูกทดสอบจิตใจถามว่าทดสอบจิตใจยังไง ทดสอบจิตใจด้วยการว่าเนี่ย แกเห็นรูปปั้นฉันเนี่ยแกเนี่ยมีความศรัทธาไหมแกอยากสวดมนต์ต่อหน้ารูปปั้นฉันไหม นะแกอยากจะแบบว่าเข้าถึงฉันไหมเข้าถึงด้วยว่าความเคารพความศรัทธาการอาราตีไฟ การสวดบูชาเอาละเดี๋ยวผมจะสวดบูชาองค์เทพก่อนนะเพื่อให้เข้าถึงจิตวิญญาณของท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเทติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมนะโมโพมพระพรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยัมปิ
พระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมะมะ
นาชาริตินามาพทานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมนารายนามาภวันตุเมเทติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตาติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคานารายนามะมหาเทวาคามามิหัง สาธุสาธุท่านอาจารย์โอ้ผู้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับจะเชิญองค์เทพนะเอาละก็ได้การบูชาครูแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ้
ค่ะและอาจารย์ท็อปค่ะ
นะเป็นผู้กล่าวสูงสุดนะมาแล้วครับนะอ่ะ เราก็มาคุยกันว่า ความเชื่อเรื่ององค์เทพเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่า นะก่อนจะเชื่อเนี่ย ข้อหนึ่งต้องมีความศรัทธาศรัทธาคือบารมีนะศรัทธาคือกำลังใจศรัทธาคือความเชื่อที่ว่า ไม่มีวันที่จะสิ้นสูญไปจากจิตใจได้
เขาบอกว่าชื่อตอนฟังดูแล้วคิดตามเรื่องคนมีองค์มีจริงหรือเปล่า
นั่นแหละครับท่านอาจารย์โอพูด คนมีองค์มีจริงหรือเปล่ามีคนถามเข้ามามากมายบางคนเนี่ยเขาก็แย้งเขาก็ด่าบอกว่าเฮ้ยมึงอุปโลกกันขึ้นมาทั้งนั้นนะว่ากันไปแต่โดยจริงแล้วสำหรับในใจผมนะลึกๆนะ เขาก็พูดกันแต่ว่าพูดไม่เท่ากับคนที่ไปอยู่ตรงนั้น ไม่เท่ากับคนที่เข้าใจถึงตรงนั้นถามว่าเข้าใจได้ยังไงเราจะเข้าใจเขาได้เราก็ต้องเข้าไปอยู่ปนกับเขาถามว่าเราอยู่ปนกับเขาเราจะได้อะไรเราจะได้รู้จะได้เข้าใจใช่ไหม ว่าเหมือนกับคนนวดโม่แป้งหรือนวดแป้งเราก็ต้องไปนวดใกล้ๆจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้น ก่อนที่เรื่องราวของคนมีองค์จะเดินทาง 4,000 ปีมาถึงวันนี้ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เดินทางตามนะเส้นทางนี้มานาน
อะไรคะ อ๋อก็ดูดวงมา19 ปีอ่ะ
นะไม่
แล้วก็เพิ่งมาเป็นร่างทรงอ่ะทำไมเหรอ
คนทรงเนี่ยมันมีมาทั้งหมด
ทำไมอ่ะ
4,000 กว่าปีตามที่เขาเชื่อกันมานะ
เออเออเอาแล้วพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยกำลังนึกถึงลูกศิษย์อยู่จะมาเรียนนี่
ท่านอาจารย์โอ้เนี่ย เป็นหมอดูมาก่อนถามว่า
ค่ะ ค่ะเป็นหมอดูมา19 ปีนะคะแล้วมาเป็นร่างทรงปีนี้ละค่ะตอนเดือนมิถุนายนปี63
ถ้า
จะบอกว่าทรงครั้งแรกนี่3 วันติดกันเลยนะ
เออ
รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นมากเลยอ่ะแปลกมากตอนนั้นที่แบบ ลงทรงใหม่ๆรู้สึกว่าเราเหมือนแบบมีพลังอ่ะ
เออ
จริงๆไม่ได้โม้นะเสร็จแล้วหลายๆครั้งอะที่แบบ
เออ
เราขนหัวลุกโดยแบบไม่มีสาเหตุอะบางทีจุดธูปไหว้เทพอะก็ขนหัวลุกขึ้นมากำลังอธิษฐานจิตจะขนหัวลุกขึ้นมา
อืม มันต้องสัมผัสได้เองถึงจะเข้าใจถึงจะมีความเชื่อถึงจะรู้ด้วยตัวเองมันเป็นเรื่องปัจจตัง
แล้วแบบร้องไห้ร้องห่มนะบางทีลูกศิษย์มาก็ร้องไห้ วันแรกที่ทรงอะร้องไห้ร้องไห้เสร็จก็ทักอะไรเขาไปก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็กอดเขา
อืม
อีกวันต่อมาก็มีคนมากอดอีกก็ลงทรงแล้วก็ลูกศิษย์ผู้หญิงมากอดอีก
นะ
เลยค่ะ
เขาพูดว่าการที่เราจะเข้าใจในสิ่งเหล่านั้น
มีอาการ
หรือสิ่งที่เราเกิดขึ้นทั้งหมดกับตัวเราเนี่ยเราจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเราได้สัมผัสถึงจุดนั้นจริงๆนะการสัมผัสถึงจุดนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง
ที่อาจารย์เลยไม่ใช่อะไรนะมันไม่ใช่อิ่มอะไรมาเลยนะกินข้าวตั้งนานแล้วแต่เป็นเพราะอะไรอาจารย์เนาะ
เ
มันเป็นอาการของคนที่แบบคือโอ้กำลังเล่าเรื่องนี้อยู่อะ
ป็นเพราะท่านอาจารย์โอจับอาจารย์โอจับไปที่หุ่นพระพรหม
เป็นเพราะอะไรคะ
โอม อามาชีวะนี่อาจารย์โอทองแล้วเรียบร้อย
โอมนะมาชิวะ
เรียบร้อยแล้วเห็นนะคลายลงยัง นะ
อืม
คือ มันเป็นเรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยพลังงานขณะที่เราสวดบูชาเมื่อกี้นี้เราสั่นกระดิ่งเนี่ย
อืม
พลังงานขององค์เทพเนี่ยวิ่งไปทั่ว วิ่งไปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำจิตใจให้นิ่งนะแล้วให้กลมกลืนกับท่านนะเราจะเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยคือคนที่เป็นคนทรงเนี่ยผม ก็ว่าผมตัวจริงนะตัวจริงของผมก็คือว่าผมว่าเป็นคนทรงอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นคนทรงมันมีความรู้สึกมีความเข้าใจด้วยตัวเองมันเป็นเรื่องปัจจตังมันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลนะแต่ว่าถามว่ารู้ได้ยังไงหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมได้รับการพยากรณ์จากพระอาจารย์นะ
นี่ไม่มีใครพยากรณ์เลยมาเป็นร่างทรงอะไรไม่เคยมีรู้มาก่อนเลย
สอง ไม่ มันต้องเข้าไปหาผู้มีสื่อนะอย่างอาจารย์โอเนี่ย
เออชีวิตโอ้ไม่เคยมีใครแบบเหมือนอาจารย์ท็อปเลยทุกอย่างคือรู้เพราะอาจารย์ท็อปทั้งนั้นเลยอ่ะ
นะ
ไม่มีใครรอบตัวที่แบบไปฝักใฝ่เรื่องแบบนี้เลยอ่ะหรือว่าเชื่อถือเรื่องแบบนี้เลยอะค่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะผมชอบดูหนังแล้วก็ ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนคนแบบ
อืม
รักษาโรคให้คนไล่ผีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
สักยันต์อะไรเงี้ยก็มันสัมผัสกับคนพวกเนี้ยเสร็จแล้วมันสัมผัสเสร็จเนี่ยเรารู้สึกว่าพรวิเศษเนี่ยได้มาแต่ใดมานะคิดในใจนะ
อ่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้จังนะอาจารย์โอ้หาวตลอดนะครับเพราะว่าอาจารย์โอ้สัมผัสถึงพลังเบื้องลึกได้ ผมจะเล่าอย่างหนึ่งว่าคนที่มีองค์เนี่ยมันมีอยู่จริงครับแต่แค่เพียงว่า มีทั้งจริงและหลอกจริงนี่ก็คือว่าท่านต้องการแผ่บารมีและผูกพันกับร่างนั้นมาจึงมาให้ร่างนั้นเนี่ยมาลงทรงและหลอกนี่ก็หมายถึงว่าไม่สามารถสัมผัสได้แต่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นไปได้มันมีสองสาเหตุ และบางคนเนี่ยก็คืออุปโลกด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพอุปโลกขึ้นมาก็มีเราต้องยอมรับกันครับว่า
อุปโลกด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพ
คือเขาเหมือนกับเขาศรัทธาว่าเอ้ยตัวเขาเนี่ยทำได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเสร็จแล้ว มีคนอ่ะเคยไปตรวจผมเคยไปตรวจองค์เทพให้เขาเสร็จใช่ป่ะเขาเป็นหมอดูเสร็จแล้วเขาไปดูเขาก็พยายามดึงวิชาของผมเนี่ยไปเพื่อไปหลอกคนนั้นใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามาเล่าให้อาจารย์โอฟังไง
อ๋อ
และสุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันเพราะการจะทำให้ได้เหมือนกันต้องมีพลังเหมือนกัน
คือเขามาดูดวงตัวเทพกันกับเรา
เออ
เสร็จแล้วคราวเนี้ย เขาก็จำ
เออ
ว่าอาจารย์ท็อปอะเวลาทักอะทักยังไง
พูดยังไง
พูดยังไงทักยังไงเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขามีนู่นนี่นั่นเขาก็บอกอ๋ออาจารย์เขาก็ทักไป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 เสร็จแล้ว เขาก็เอา เรื่องคนมีองค์เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับว่าเขาไปดูดวงให้คนน่ะ
อืม
แล้วคนนั้นน่ะ บอกว่าไอเด็กคนนั้นนะที่ว่าเรียนแบบอะที่ว่าเอาเรื่องนี้ไปอะก็คือเขาไปพูดเหมือนกับว่าพี่นะพี่มีพระแม่กวนอิมนะพี่ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะตอนเด็กๆพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมโน่นนี่นั่น
อืม
เขาบอกเขาไม่เป็นความจริงสักอย่างเดียวอะแล้วคราวเนี้ยมันมีคนมาเล่าให้อีกคนหนึ่งฟังแล้วเพื่อนในวงการหมอดูเนี่ยแหละเล่าให้อาจารย์โอ้ฟัง
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ย เรียนแบบเราไม่สำเร็จไงนึกออกไหม
คือการจะเรียนแบบอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องเรียนแบบ
อืม
คือการเป็นคนทรงหรือความคนสัมผัสจิตเนี่ยมันเรียนแบบไม่ได้เพราะ
ใช่มันต้องมีนะคะ
ว่า มันต้องมีแต่เดิมเพราะว่าลีลาของแต่ละคนในการที่จะพยากรณ์หรือจะดูให้คนได้นั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ยากถามว่ายากเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรมีแบบไหนมียังไงผมถึงได้บอกว่าเวลาตรวจองค์ตรวจเทพอ่ะต้องมาดูแบบเป็นส่วนตัวถ้าดูแบบเป็นส่วนตัวหมายถึงคุณกับผมเฉพาะเจาะจงเงี้ยมันจะไม่วุ่นวายแต่บางคนเนี่ยถามข้างหน้าเนี่ยตอบข้างหน้าโอ้ยฉันเก่งฉันสามารถตอบได้ทุกองค์มันไม่ใช่
ว่าหมายถึงว่าข้างหน้านี่หมายถึงไลฟ์สดนะคะอาจารย์เขาเหมือน
ช่วงทำรายการ
หมายถึงไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วก็แบบเปิดไพ่เทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ไม่เราไม่บอกนะว่าเทพองค์เทพสำรับไหนนะแต่เพียงแต่ว่าเขาถามมาไปเรื่อยๆทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยอะไรรันลองรันลองมาอย่างเงี้ย
เออเขาว่ากันไป เออ
แล้วน้องคนหนึ่งอะที่โอ้รู้จักอะเขาไปถามว่า ผมมีพระ ผมมีเทพองค์ไหนในตัวครับ
เออ
แล้วเขาก็หยิบไพ่ขึ้นมาใบหนึ่งเป็นพระไพ่พระพิฆเนศเสร็จแล้วเขาก็โชว์ให้ดูเลยน้องมีพระพิฆเนศในตัวครับ
เออก็ว่าไปอย่างนั้นนะ
คือแล้วก็ขอบคุณครับแล้วคืออะไรคือมันไม่ต้องมีการบูชาครูอะไรเลยแล้วไม่ต้องมีอะไรอะ
มันเป็น
พิธีตรวจองค์ตรวจเทพอะไรไม่มีเลยเหรอ
ของผมต้องมี
แล้วไพ่ใบเดียวรู้เลยเหรอ
ไม่รู้เพราะส่วนมากการตรวจองค์ตรวจเทพจะตรวจเป็นชั่วโมงครับผมบอกได้เลยไม่มีใครต่ำกว่า4-5
อ๋ อ
นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งตั้งแต่ผมตรวจมาเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเขาอยากรู้ว่ามันมีเหตุอะไรและทำไมท่านถึงมาแล้วเนี่ยท่านต้องการให้เราเนี่ยไปทำสิ่งใดสร้างแบบไหนแล้วท่านโยนหน้าที่ยังไงให้เราถ้าคนเข้าใจนะถึงการตรวจองค์ตรวจเทพจริงๆจะเข้ามาตรวจเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจคือฟังแล้วก็แค่อยากรู้รู้แล้วก็แค่ว่าเออฉันมีนะแค่นี้จบนะก็แค่นั้นนะครับคือไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปตอบคือคนที่ไปตอบข้างหน้าอย่างเงี้ย
คือมันไม่มีค่าครูอะค่ะไม่มีการบูชาครูเราเลยอะ
ครู
แล้วครูที่ไหนจะมาเขาเรียกอะไรอะ
มาส่งยานบารมีช่วยเอาแค่นี้แหละอ่ะ
เออเราต้องมีครูนะเวลาเราดูดวงหรือว่าตรวจองค์ตรวจเทพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสำคัญมากเลยถ้าเราไม่มีครูนี่เราดูไม่ได้นะคะ
ใช่
คือเรื่องจริงของจริงเป็นแบบนี้นะ
อืม
ของปลอมคือตอบได้ทุกอย่างนะไม่มีค่าครูก็ตอบได้
อืม
อืม
คือมันมีการแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งความคิดของคนออกว่า องค์เทพเนี่ยมีจริงไหมมีจริงอย่างไรมีแบบไหนก่อนที่คุณจะเชื่อในจุดเหล่านี้ทั้งหมดอ่ะ คุณจะต้องบูชาครูถามว่าบูชาครูเพื่ออะไรเหมือนคุณเข้าไปโรงเรียนน่ะถามว่าคุณไม่ได้สมัครเรียนอย่างเงี้ยคุณจะเข้าไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้
ต้องจ่ายค่าเทอมนะ
ใช่ถามว่าทำไมต้อง เหมือนท่านท้าวมหาพรหมนะเทพเทวาท่านบอกผมว่าไงรู้ไหม
อืม
ถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราอ่ะอย่าไปยุ่งกับเขาทำไมไม่ให้ไปยุ่งเพราะว่าท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะเขาไม่ได้บูชาครูเรา
มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ไม่ใช่หน้าที่ของเราเราจะไปยุ่งไม่ได้
แล้ว เขาก็ไม่ได้คิดจะบูชาครูบาอาจารย์ของเราด้วย
ก็ใช่ไงก็ไม่มีประโยชน์อะไรท่านบอกงี้
เออ การจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือไม่แค่ดูดวงเนี่ยค่ะถ้าไม่โอนเงินก่อนเพื่อบูชาครูนะ มันผิดครูนะคะ
เออ มันผิดครูนะคือ
แล้วอาจารย์โอ้เคยโพสต์เรื่องนี้ไปแล้วหน้าเฟซอาจารย์ท็อป ก็มีคนมาบอกว่าเห็นด้วยค่ะ
อืม คือการผิดครูหมายถึงว่ากติกามารยาทของครูครูเขาบอกเขาเตือนผมถ้าเขาเตือนผมเขาเตือนผมในคือผมนั่งสมาธิอยู่เงี้ยท่านพูดขึ้นมาว่าผมได้ยินเสียงท่านพูดขึ้นมาเป็นภาพเพราะผมนั่งนะแล้วท่านก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาไม่ได้บูชาเราตั้งแต่แรกถ้าเขาบูชาเราใจเขามีกำลังใจขั้นบูชาเราเนี่ยแปลว่าเขาอ่ะเอียงลงมาเคารพเรา
อ่าเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเคารพครูเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้ความสำคัญในการที่จะมาดูกับเราด้วย
เออ ใช่นั่นแหละคือสำคัญสุด
คือถ้ามันไม่สำคัญน่ะเขาก็ไม่มาจ่ายค่าครูดูให้หรอก
ใช่ตรวจองค์ตรวจเทพอ่ะถามว่าเออหลายๆครั้งที่มีคนบอกว่าเออ
ค่ะ
นะตอนเนี้ยอย่างตอนเนี้ยว่าร่างทรงมีจริงไหมมียังไงผมบอกได้เลยว่าผมมาเพื่อทำหน้าที่ทำขันครูให้ร่างทรงผมตัวผมอะนะเกิดมาเพื่องานนี้พูดตรง
แล้วอาจารย์ท็อปก็เป็นร่างทรงตัวพ่อเลยล่ะ
ๆนะคือต้องทำร่างทรงอ่ะ
เพื่อ มีลูกๆมาแบบปรึกษามากมายนะคะทุกวันนี้
อาจารย์โอจะพูดจริงๆแล้วอ่ะการที่เรามาทำหน้าที่ตรงนี้มันไม่ใช่บังเอิญหรอกครับทุกคนไม่ใช่บังเอิญผมพูดนะบางคนก็ไม่พอใจผมที่ผมมาทำพิธีแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำไม แกได้รับฉันทามติอะไรมาทำการครอบขันครูให้คนนะคนที่คิดแบบนี้กับผมนะผมก็บอกแค่เพียงว่าเอากับท่านให้ผมมาทำอ่ะผมก็
บางครั้งบางครั้งอ่ะ
ทำตามหน้าที่
บางครั้งที่มีไลฟ์หรือว่าคลิปออกไปที่ว่าอาจารย์ท็อปไล่ผีอะไรเงี้ย
เออ
เพื่อนอาจารย์ท็อปเองอ่ะ ก็มาโทรมาคุยกับอาจารย์ท็อปใช่ไหม
เออ
แล้วก็ว่า
ไม่อย่าไปยุ่งเลยมันเรื่องของเขา
แล้วท็อปก็เลยเลิกคบไปเลยอ่ะ
เออ
ว่าแบบทำไม เองมีดีอะไรไปช่วยเขาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาพูดว่าอะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
เออก็นั่นน่ะแหละก็ ไม่จำไม่ได้แล้วขี้เกียจพูดไม่พูดดีกว่าผมบอกแค่เพียงว่าการที่ผมจะมาอยู่ตรงนี้หรือยืนตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่ามันมาด้วยความบังเอิญมันมาด้วยการสร้างบารมีเก่าบวกกับบารมีใหม่ถ้าผมไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่นั่งสมาธิผมจะไปทำสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงผมทำไม่ได้น่าจะว่าสมบัติเก่าของผมสร้างมากับองค์ท้าวมหาพรหมนี่องค์ศิวะนี่นะองค์นารายณ์นี่สร้างมาด้วยกันเนี่ยการสร้างมาด้วยกันจึงนำพาให้มานั่งตรงนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยทั้งพระพิฆเนศทั้งหน้าเนี่ยถามว่าถ้าไม่เคยสร้างบุญกับพวกท่านเนี่ยจะได้วางรูปปั้นตรงนี้ไหมไม่มีทางเพราะอะไรเพราะบอกแล้วว่าถ้าไม่รู้จักกันก็จะมายกมาวางทำไมจริงไหม
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้มีบุญวาสนาถึงกันนะยังไงก็ไม่ได้พบกันนะคะ
ใช่การได้พบกันถือว่ามีบุญมีวาสนาอย่างองค์ตรีมูรติเนี่ยองค์พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์องค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยท่านมาด้วยสายยานบารมีนะบางทีท่านฝากงานกับผมมาบอกว่าให้พ่อศิวะเนี่ยฝากงานว่าเนี่ยลูกเราจะมารับขันนะช่วยรับหน่อยลูกแกก็โผล่มาเลยโผล่มานี่คือมาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมเสร็จแล้วบอกว่าเนี่ยฉันไม่มีครูบาอาจารย์มีหลายปีแล้วผมพยายามตามหาตัวเองวันโกนวันพระผมปวดหัวมากอะไรเงี้ยอยู่ดีๆนะมีนะร่างองค์ศิวะ
คือแล้วเขาก็บอกเขาไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนเลยแล้วก็เลยบอกว่านี่ไงอาจารย์อยู่ตรงนี้ไงคะ อาจารย์ช่วยได้นะมีอะไรก็ปรึกษาอาจารย์นะ
ใช่ถึงได้บอกว่าเวลาคุณเจอครูบาอาจารย์นะคุณต้องพิจารณาและร่างทรงถามว่ามีจริงไหมผมสำหรับในตัวส่วนตัวผมนะผมมีหน้าที่ทำขันครูให้กับเราเหล่าร่างทรงผมรู้ว่าร่างทรงมีอยู่จริงแต่แค่เพียงว่าคนภายนอกอ่ะด้วยว่าหนึ่ง ไม่ได้สร้างบุญสัมพันธ์มากับท่านก็เลยสื่อไม่ได้พอสื่อไม่ได้เสร็จก็โจมตีกันเอาโจมตีกันเอาอ่ะขันครูมีมั่งเทพมีมั่งเทพไม่มีมั่งงุ้นงี้
ค่ะ
คนก็ว่ากันไปก็พูดกันไปแต่ว่าถ้าพูดไปแล้วอ่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าในสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงถ้าไม่มีจริง ป่านเนี่ย แยกราชประสงค์ไม่มีคนไปไหว้นะครับนะคนไปไหว้แยกราชประสงค์กันก็เพราะมีพระพรหมอยู่ มีพระตรีมูรติอยู่มีองค์พิฆเนศอยู่นะ
อืม
ก็นั่นแหละ
ถัดไปก็จะเป็นพระอะไรนะสีเขียว
ก็ว่ากันไปพระอินทร์อมรินทราธิราชพระอินทร์
พระอินทร์ อมรินทราธิราชเจ้านะคะ
เขาก็ว่ากันนะ
ถัดไปอีกก็มีพระแม่อุมาเทวีด้วยนะ
พระแม่อุมาเทวี
ขึ้นสี่ชั้นขึ้นไปอีกก็มีพระแม่ลักษมีนะตรงนั้นน่ะทั้งนั้นเลยค่ะไอเทพทั้งนั้นเลยแยกนั้นน่ะ
รัศมี เทพถ้าไม่มีจริงไม่มีทางครับที่คนจะเอามาไหว้นะพูดตรงๆนะผมไม่ได้บอกเลยว่ามีอยู่จริงครับเรื่องร่างทรงองค์เทพถามว่าถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มีก็คงไม่มีใครมาทำงานตรงนี้นะครับไม่มีใครมานั่งตรงเนี้ย
เอาตรงๆนะคือคนเราถ้าสื่อไม่ได้ถึงเทวดาค่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยมนุษย์โลกทั่วๆไปเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์อยู่อย่างเงี้ย
เออ
เขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าเทพหน้าตาอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น
เออเออ
ใช่ไหมถึงนึกออกไหมเสร็จแล้วก็ต้องมีคนประมาณหนึ่งที่ว่าแบบเฮ้ยเห็นน่ะสื่อถึงเทพได้แล้วก็เห็นว่าท่านรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เป็นอย่างนี้มีงูตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เลยรูปวาดรูปวาดออกมาเป็นรูปภาพแล้วบางทีทำมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะเทวรูปขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชา
ตอนแรกอ่ะผมเคยสงสัยว่าพระศิวะ งูของพระศิวะเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากันแน่ ปรากฏว่าผมนั่งอยู่ประมาณไม่เกิน5 นาทีลมมันวูบจากหลังคอมาข้างซ้าย ยกขึ้นเป็นข้างซ้าย
อ่านี่องค์นี้ข้างซ้ายค่ะอาจารย์ท็อป
ใช่ข้างซ้าย
อืมองค์นี้ข้างซ้าย
ตอนนั้นคือเราเห็นเทวรูปอะทุกที่ไม่เสมอกันก็คือข้างซ้ายมั่งข้างขวามั่งแต่พอเราตั้งจิตอธิษฐานถามท่านว่างูมันอยู่ตรงไหนงูของพระศิวะอยู่ตรงไหนกันแน่งูของท่านเนี่ยปรากฏสักพักหนึ่งมันเหมือนมีลมมาจากหลังคอนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะลงมาจากลมอะวิ่งมาทางหลังคอแล้วงูแล้วรู้สึกว่ามีแผ่นอะไรมันขึ้นมาตรงข้างหูข้างซ้าย
อืม อาจารย์ท็อปเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ข้างซ้ายแล้วมีท่านอาจารย์โอ้นั่งอยู่อาจารย์โอ้แกก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เอาดีๆเด้ไม่ใช่
<laughs> จริงจริง
เอามาข้างซ้าย เห็นข้างซ้ายหน่อย
ข้างซ้ายแล้วสักพักหนึ่งมันเหมือนลมมันวิ่งวูบขึ้นมาแล้วมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะเห็นข้างซ้ายหน่อย อ่า
แล้วมันเป็นเหมือนลมตบหน้าขึ้นมาเป็นงู
อ๋อ
เสร็จแล้วอาจารย์โอ้ก็เป็นอย่างเงี้ย
อะไรอาจารย์โอ้ไม่รู้เรื่อง
อาจารย์โอ้เขาน้ำตาไหลแล้วก็แสดงอาจารย์โอ้ก็ร้องออกมา
<laughs> อะไรอะไร
นะ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอาจารย์โอ้สัมผัสได้
ตอนไหนจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อาจารย์โอ้สัมผัสได้อาจารย์โอ้แบบนะโอ้ โดนเต็มเลยติดกระจกเลยนะ
โอ้อาจารย์ท็อปโมแล้ว
อันนี้จริงๆ นะไม่โม้อันนี้เล่าจริงๆอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงวันนั้นนะพระตีม
คือจำไม่ได้แล้วอ่ะ
วันนั้นรู้สึกว่าท่านให้ติดต่อกับลูกของท่านที่เป็น เคยเป็นลูกของพระตรีมูรติ
อืม
ท่านให้ผมติดต่อ
อ๋อติดกระจกอะเหรอเออติดจริงอะ
ใช่ติดกระจกจริง
ติดจริงคือพลังมาแบบไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนดีฉันหลบอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืมตอนนี้ยังไม่เป็นร่างทรงเลยนะก็เป็นหมอดูธรรมดานะคะ
อาจารย์โอสัมผัสจิตได้ไงตอนนั้นสัมผัสพลังชั้นสูงได้ว่ามีแน่นะ
<sighs> อาจารย์โอ้กำลังแบบ เอ๊ะฉันเกิดมาเพื่อเป็นหมอดูที่เรียนหนังสือเก่ง
อืม
เกิดมารู้หลักวิชาการเขียนหนังสือได้
อืม
แล้วฉันเป็นร่างทรงด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้เล่า
บางทีไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเป็นร่างทรงด้วยเหรอ
แค่พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะอ่ะ
ไม่แต่ร่างทรงมันมีจริงแน่ค่ะเพราะเป็นแล้วเป็นแล้วแต่ว่าเป็นแน่เหรอเป็นแน่
มีจริงแน่ เป็นแล้วเป็นแล้วไม่ต้องคิดมากพอเฉยไม่ต้องสนใจอะไรเอาละ
เป็นแล้วนะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นค่ะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามได้ที่
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละสำหรับรายการในรอบนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ